แล้วก็มากินอาหารเช้าที่คาเฟ่เดฟลอร์ ราคาก็จะประมาณนี้ทุกคน ชื่อราคาก็โอเคนะ ราคาก็ไม่ได้แบบขี้เหร่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างหน้านะคะ ของคาเฟ่เดฟลอร์เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้าให้ดู
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่เดฟลอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน อันนี้เรานั่งข้างหน้านะ ผมจะไม่ได้เห็นวิวนิดนึง อันนี้ก็คือการเสิร์ฟของเขานะ เขาจะมีผ้าปู เอาแบบกระดาษปู แล้วก็จะมาเป็น hot chocolate แล้วก็ครีม ก็คือบอกเขาว่าเอากับครีมเนาะ แล้วก็มีน้ำเปล่ามาให้ แล้วนี่เลย ช็อกโกแลตร้อนแบบร้อนไม่ไหว เราทำไง วิธีจับช็อกโกแลตที่ถูกต้อง คือมันร้อนมากอะช็อกโกแลตร้านเนี้ย แล้วก็มีน้ำตาลมาให้ ปกติร้านอื่นจะเป็นคุกกี้เนาะ อร่อยเลยทุกคน เป็นร้านหนึ่งที่ห้ามพลาด
อร่อยแบบ ไม่เหมือนใครแปลก
อันนี้คือมื้อเช้านะคะ อันนี้จะเป็นฟลอร์ ก็คือเป็นแฮมชีสนะของเรา แล้วก็ เพื่อนสาวท่านหนึ่งกินออมเล็ต แล้วเขาจะให้ขนมปังมาด้วย ซึ่งของเราเขาจะให้เป็น tomato sauce กับมายองเนสมันเอาคืออะไรอ่ะ อ๋อมัสตาร์ด ดูน่ากินมาก
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope,
ของในปารีสแล้วนะคะ
lost in
เดี๋ยวนี้เราก็จะไปลูฟกัน แล้วก็ไปแพมอะไร Emily in Paris นี่บรรยากาศในฝรั่งเศสนะครับผม แล้วไปดูว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง
an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame and ooh.
และแล้วเราก็มาถึงรูฟนะ อันนี้เรามาเช้ามากทุกคนละ เราว่าแนะนำให้มาเช้า อาจจะแบบเนี้ยเช้าช่วงเนี้ยแดดกำลังลงแล้วก็คนจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้ามาเราว่าเช้ากว่านี้คนจะเยอะหลายมา ยังโล่งๆอยู่ อันนี้เราก็ไปถ่ายรูปตรงลูฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป Emily in Paris อ่ะ
ๆที่มันเป็น
อันนี้หมดเรามาเวลาเดียวกับทัวร์นะ คนเยอะมาก แล้วก็จะมี perspective ในการถ่ายรูปของตัวเอง
นี่คือน้ำพุของเราในช่วงเดือนมีนานี้
แนะนำให้มา น่าจะมาหน้าร้อน เพราะว่าถ้ามาช่วงมีนาถ่ายให้ดูว่าน้ำพุจะแห้งแบบนี้
บอกเลยว่า อย่าหาทำตอนช่วงเดือนมีนา
น้ำพุแห้งแล้ว เหมือนปลาปิดสับอะไรแล้วซ่อมแซมด้วย เหมือนแบบพังอ่ะ
ใช่
มันจะแห้งแบบนี้
แรงๆแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะไป คาเฟ่คิทชิเน่กันนะคะ
ยังดีนะ ยังมีดอกไม้ชมพูชมพูน่ารักอยู่
สามต้นนะคะเรา สามต้นทวน
เฮ้ย มีหลายต้นอยู่
I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came.
อันนี้ก็คือ เป็นช็อกโกแลตร้อนจากคาเฟ่คิเซเนะนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นวิว ก็คือเรามากันช่วงมีนาเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าหนาวมาก คือสำหรับคนไทยนะ คือว่าหนาว แล้วก็ เนี่ยเธอ ด้วยความที่มันไม่ใช่หน้า คือที่เนี่ยต้นไม้มันยังไม่ผลิเนาะ มันจะไม่เหมือนที่เนเธอร์แลนด์จะเริ่มผลิใบแล้ว หรือบางต้นเนี่ยมันเริ่มผลิแล้ว แต่ว่าที่เนี่ยจะยังเหมือนต้นไม้ยืนต้นตายอยู่ แล้วก็มาอยู่กันที่คาเฟ่คิชิเนะนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่จะนั่งได้แค่ข้างนอกเท่านั้นนะทุกคน เขาจะไม่มีในร้านเนาะ
อ้าว มันขโมยเห็ดหนู เอ้ย เห็ดแหลมถั่วหนู
การมาเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ย คุณต้องมีดวงที่ดีด้วย เพราะถ้าคุณมาพร้อมทัวร์เมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
คือเรามาถ่ายรูปพร้อมกับรถเด็กนักเรียนอะ ก็คือคนเยอะมาก ก็คือถ่ายรูปยากมาก
อ้วนแบ่งกันกินดิ
นอกจากนั้นก็คือเราควรมาในช่วงเวลาที่ดีด้วย อันนี้คือเรามาช่วงมีนาเนาะ นี่คือเรามาปลายมีนาแล้วนะ ก็ยังหนาวอยู่ทุกคน
สิ้นเดือนแล้วค่ะ ไม่ปลาย สิ้นเดือนมีนา
สิ้นเดือนมีนาวันนี้คือวันที่ 28 แล้วทุกคน ก็ยังหนาวอยู่ หนาวแบบหนาวเลย กี่อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิไม่ถึง 10 อะป่ะ ในความรู้สึกอะหนาวมาก
ดูก่อน มันไม่
แบบต้องอุ่นแน่นอน ปรากฏมาถึงไม่อุ่นเลย ไม่อุ่นเลย เลยจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างนี้นะทุกคน ข้างในก็จะมีแบรนด์เนมมากมาย Cartier Lancôme Estée Lauder Guerlain
ละเมอก็มา
La Mer ก็มา กุชชี่
Around every mountain thorn in my soul, you guided me out of the storm. I found home in your arms of Gold, arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
อ๋อ นี่เหรอคลองนี่เราถึงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวพับให้ดูเด้อ
ทางเข้านี้เลย
คลองนะคะ เราจะไปกัน โอ้ เป็นอาหารจีนเหรอ
ตื่นเต้นนะเราถึงห้างมาถึงร้านแล้ว
รุงมาแล้ว
เป็นร้านที่แนะนำคอนเทนต์นะคะอาหารลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ เป็นแบบเมนูคอร์สใช่ปะ
ใช่
โห
ตอนนี้นะทุกคนเราก็มา ลองร้านคองกันนะคะคองก็จะเป็นร้านที่แบบเป็นห้องกระจกแบบนี้ทุกคน ก็คือคนที่อยากมาทำคอนเทนต์
ไม่รู้จัก
ก็จะมาร้านนี้เพราะว่าถ่ายรูปสวยเราไม่รู้ว่าอาหารเป็นยังไง
นี่นะมี มาแล้ว
<coughs>
เอาอะไรดีคะทุกคนช่วยเลือกหน่อย ให้ทุกคนช่วย
เดี๋ยวเราจะมาให้ของขวัญนะคะอ้าว จริงๆแล้วถุงมันนะอยู่ในยัดพับมา
ของขวัญอะไรอ่ะ
นี่นะของขวัญวันเกิด เปิดของขวัญ
เอาอะไรมาให้กระดูกา กระดู
ลองเปิดดู
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว หืม
งงอะไรอ่ะ
อะไร คืออันนี้คือยอดเหรอ
ใช่
ถามจริง
จริง
เดี๋ยวใจ
จริงจริง
ถามจริง
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
100 ยู
Happy birthday to you <laughs> เพราะว่าฉันรู้ว่านางอะอยากได้ Charlotte Tilbury ฉันก็เลยแบบว่า แล้วฉันก็ไม่รู้เลยนะว่า Charlotte เท่าไหร่ แล้วกูก็ซื้อมาก่อน แล้วกูบอกว่าเออพี่คะจะอายแชโดว์ Charlotte เท่าไหร่คะ
50
เออว่าเออพอแล้วละพี่
ชาลอต50แต่คุณให้มา 100 เดี๋ยวนะ double เลย
<laughs> ก็ซื้อ ก็ได้อย่างอื่นด้วยไง ชอบของขวัญวันเกิดไหมคะ
ชอบแล้วงงมาในตัวว่า
<laughs>
เปิดมาตกใจ
ก็คือตอนแรกอะเธอจริงๆแล้ววันเกิดนางอะเป็นเมื่อวานฉันก็ทำเป็นแบบอ้อยเฉยๆเหมือนลืมเหมือนแบบก็วันเกิดปะก็อย่างนั้นปะ
ก็ไม่ได้ตังหงิด
แต่เราก็เลยแบบว่าเซอร์ไพรส์ด้วยการพามากินข้าวที่นี่นะคะแล้วก็มาให้ของขวัญนางที่นี่เพื่อแบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์ให้เราเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์ปะ
ต่อ
เซอร์ไพรส์ยังเซอร์ไพรส์ยัง
ทำไมแล้วชอบจนตกเลขเนี่ยดูดิ100 ยูเอา
อันนี้นะ
ไม่ได้สั่งมา
เออ
สั่งมามันก็ไม่มาให้
ที่ร้านนะหลายๆร้านนะจะชอบให้ขนมปังมาทานก่อนซึ่งเราก็ไม่เคยทานนะเพราะว่าอาหารเขาก็ไม่ได้มานานขนาดนั้นนะ
ตัดต่อขี้เกียจตัดต่อ
อันนี้คือ starter นะฉันจะสั่งมาดากัสการ์ไปแล้วก็เป็นซอสพอนสึอะไรสักอย่างอะทุกคน อาชิมสิ เป็นยังไงคะ
เหมือนเมื่อวานเลยอะ
ตายแล้ว เมื่อวานก็21นะ อันนี้เท่าไหร่นะ
แพงกว่าปะนิดนึง
อันนี้แพงกว่ายูนึง
20 กว่า
20เหมือนกัน
แต่เมื่อวานอะกุ้งกรอบกว่าอันเนี้ยกรอบนิดนึง
แต่ใหญ่กว่าไง
อืม
มันเป็นกุ้งมาดากัสการ์ไง
กุ้งมาลาสก้า
กุ้งมาดากัสการ์ต่างกับกุ้งธรรมดายังไง
เออ
ไม่รู้ คือกุ้งเมื่อวานอ่ะจะกรอบกว่านี้ เพราะมันกุ้งเล็กกว่า
ใช่
แล้วก็เด้งกว่า แต่อันเนี้ยมันจะเป็น texture นิ่ม แต่ซอสอันเนี้ยเปรี้ยวกว่านะ เพราะมันเป็นซอสพอนสึเธอ อันเนี้ยมันจะเป็น feel แป้งเทมปุระ
อืมแป้งที่ไม่ได้ค่อยกรอบมากเท่าไหร่
สำหรับเรานะ คืออันนู้นอะ texture ซอสจะข้นกว่า แล้วก็ออกเค็มกว่า จะเป็นเค็มเปรี้ยวอะไรเงี้ยกว่า อันเนี้ยมันจะเป็นความละมุนของพอนสึอะเธอ อันนี้เป็ดอะไรอะ
เป็ดย่าง
น่ากินอยู่นะ
น่ากิน
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ อูด้ง lobster ทุกคนราคา คือตอนแรกฉันคิดว่า side dish อะมันมากับอาหารเว้ย แต่จริงๆแล้ว side dish อะคิดราคาเพิ่มนะ เขาก็ถามว่าเอาอะไร side dish ไหมบอกว่าไม่ แต่อันนี้เราไม่รู้ไง แต่เราเตือนแล้วนะ เฟรนช์ฟรายนี่เนี่ยอันละ8นะ
เราเตือน
สนนราคาทั้งหมด 152 ยูเลิศไม่ไหว
เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆก่อนที่จะมานะคะเนื้อเป็ดเหมือนเป็ด MK เลย <laughs> ไป
คือมัน
It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I
คือทุกคนตอนนี้เราอะเข้าโซเฟล่าไปแล้วใช่ป่ะแล้วไม่มี Rare Beauty เว้ยก็เลยเข้า Pharmacy ไปเองแทนก็เลยได้มาของนิดหน่อยตอนนี้เราจะไปซาร่าก่อยมากไม่มี Rare Beauty พี่กูก็คือจ่อยไปเลย <laughs> จ่อยเป็นหมาไปเลยจ้าก็คือตอนเวลาเข้าคือแบบว่าถือตะกร้าพร้อมมากจะช็อกสรุปไม่ได้กลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะไป Rare Beauty กันนะคะเอ้ยเราจะไปซาร่าก่อนเราจะไปดูซาร่านี่นะคะทุกคนเราอยู่ตรงประตูชัยแล้วแล้วก็จะกลับไปที่แหล่งช้อปปิ้งเดิมเพราะว่าแหล่งช้อปปิ้งตรงนี้คนเยอะมากแล้วของน้อยแล้วก็ Rare Beauty ไม่มีในโซเฟร่ามีเคาน์เตอร์นะแต่ของไม่มีงงมากหลุยส์วิตตองอันนี้เห็นไหมน้องแสงสวยนะขาวมากก็คือตอนนี้ก็คือสั่งเค้ก2ชิ้นไปแล้วก็น้ำรอคือแก้วสวยมากทุกคน
Louis Vuitton คาเฟ่นะคะ สวยดี แต่เหมาะกับคนที่ชอบใช้แบบว่าของแบรนด์ แต่เราก็ไม่ได้อินกับ Louis Vuitton ขนาดนั้น
นี่ไงหนูโอยทอง
เออจะบอกฉันไม่ได้อินกับ Louis Vuitton ขนาดนั้น แต่ว่าก็คาเฟ่น่ารักดีค่ะน่ารักเลยก็คือมากินเค้กได้ แล้วมารอดูเค้กกันว่าเค้กจะน่ากินหรือไม่ นี่นะคะทุกคนเป็นLouis Vuitton ช็อกโกแลต signature ที่มีคนสั่งผิดมา คนนั้นก็มาวางให้ฉัน จะเป็นแบบนี้แล้วร้านนี้เราสั่งชามาเขาจะมีเวลาให้ดูว่าเธอต้องรอกี่นาทีถึงจะกินได้ อันนี้คือของฉัน คน เดี๋ยวเราจะมาชิมเค้ก Louis Vuitton กันนะ
ชิมแล้วเหรอ ไม่รอเหรอ
รออะไรอ่ะ
รอชา
อุ้ย คนชา จริงๆเขาบอกว่ารอ4 นาที อันเนี้ยคือลืม ร้อนมากแต่หอมมากดูเธอดู texture มันดิ มันแบบนิ่มมากอะ
คือปาติเชียชั้นนำมาทำ
texture มันแบบยุ่ยมากอะเธอ มันแบบรึบมันยุ่ยยุ่ยมากไม่ต้องเคี้ยวเลยอะเอาเหงือกบดแล้วก็กลืนลงไปเลยอะวานิลาคือเลิศมากเธอ
อันนี้คือแบบ อร่อยแบบแปลกๆอะ
เหรออันนี้อร่อยมาก
texture โคตรแปลก
อันนี้ texture แบบละมุนตุ่นมาก ตรงตุ่นมันมีอะไรไม่รู้อะอร่อยกว่าเดิมอีก มันจะมีแบบข้างในมีข้างบนข้างล่างแล้วมันมีข้างล่างลงไปอีกอะอร่อยมาก
โอเค
ใช่เหมือนไอศกรีมแต่เป็นเค้กใช่ปะ
อืม
คือมันนิ่มมากอะ
เออแนวไอศครีมที่ละลาย
อันนี้เป็นช็อกโกแลต signature นะหรือตองช็อกโกแลต signature โหแล้วเข้มมากช็อกโกแลตเข้มมาก
อืมไม่หวานเลย
ใครไม่ชอบหวานน้องช็อกโกแลต signature เข้มมากช็อกโกแลตเข้มแบบแล้วสด
มาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ สวยมาก กล้องสวยมาก <laughs> ไม่รู้จักชื่อแต่ก็คือเอารูปให้ดูนะคะ ว่ากูจะกินอันนี้ก็เขาก็บอกว่าโอเคโอเค เดี๋ยวสั่งให้
น่าจะใช่
งั้นเราจะชิมกันเลยนะ เล็กมากเลยนะ ชิมกันเลยนะ เหมือนอันนั้นเลยแต่เป็นรสช็อกโกแลต มันนุ่มอ่ะเธอ ดูดิ โอ้ยแล้วก็มี crumble หมดเลย แบบ crumble คาราเมลอ่ะ ดู เห็นไหม โอ้โหดูโฟกัส
Beauty blogger หนึ่ง
อร่อย เดี๋ยวเอาเหรอ
เออวานิลาเนี่ยหวาน
อันนี้มันแบบ มันหวานตัดขมหน่อยอ่ะ มันแบบไม่ได้ช็อกโกแลตแบบหวานอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็แบบมีข้างใต้แบบให้มันเคี้ยวเล่นหน่อยๆ
In deep debt, the climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow.
อันนี้นะทุกคนคือร้านเอสคาโก้นะร้านหอยทาก ฮิตมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินร้านนี้กันนะคะ
You eat there too. It's probably just like generic.
จะทำไงวะ
อร่อยไหม
ไม่ได้เหรอมันอยู่ๆนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อารมณ์แบบสลักอะมันไม่ได้อารมณ์แบบหอยทาก แฉะๆแล้วซอสก็อร่อยนะ
เคยกินหอยทากแบบแฉะๆด้วยเหรอ
ไม่หอยทากมันให้อารมณ์มันน่าจะแบบแฉะๆใช่ป่ะอันนี้ไม่เลยนะ แล้วก็กินกับขนมปังนะคะ
Really early.
ขนมปังไม่กรอบเลย ไม่ร้อนด้วย เขาอาจจะออกแบบมาให้กินแบบนี้
ทุกคนตอนนี้คืออันนี้กินไม่ไหวแล้ว แซลมอนอร่อยนะแต่ไม่ไหวแล้วเลี่ยน แล้วคนนี้ก็คือจะสั่งกับพนักงานแต่พนักงานไม่มาสักที ยิ้มแล้วยิ้มอีก จะกินหอยอีกก็ไม่ได้นางกินหอยหมดแล้วเด้อ
นี่นะทุกคนเราอะสั่งชาแต่อาจจะเป็นเพราะเขาคิดว่าเรากินเสร็จแล้วก็เลยให้นี่มาแต่เราก็สั่งหอยไปเพิ่มนะ
กินเสร็จแล้วไง สั่งหอยเพิ่มเขาเป็นคนรับด้วยซ้ำ
แล้วชารอบแรกไม่มีอันนี้นะชารอบสองมีอันนี้ฉันก็เลยงงว่าเอ๊ะยังไง
เขาอย่างเงี้ยก็
แล้วมาแต่อันนี้นะ อ๋อน้ำมาแล้วคือรอบแรกเอาไปแต่แก้วแล้วรอบสองเอาแก้วมาให้เอากาไป
หรือว่าฉันต้องกินให้หมดวะเขาถึงจะ
เออ และอันนี้บอกว่าขอกลับบ้านแล้วขอกล่องกล่องยังไม่มานะรอแป๊บนึง
โอ้โหเย็นมาก กูไม่กินแล้วนะเย็น
และอันนี้ก็คือเย็นชิบหายแต่ก็เอาไว้กินต่อ
ไม่เอากลับ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ต้องพยายามจะเช็คบิลและกลับบ้านกันนะคะ เราจะนั่ง Uber กลับบ้านกันวันนี้ก็ คงหมดไปประมาณนี้
ไม่หมด
And lit up a flame and ooh.